สวัสดีค่ะ ของขวัญค่ะ สอบติด PPE มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ PPE ย่อมาจาก Philosophy Politics และก็ Economics ค่ะ PPE นะคะ เรียน 3 วิชาหลักค่ะ ก็จะมีปรัชญา เศรษฐศาสตร์ แล้วก็การเมืองค่ะ ใช่ ก็เป็นการเอาทั้ง 3 วิชานี้มาเรียนรวมกันค่ะ ที่หนูคิดว่ามันน่าเรียนนะคะ เพราะว่ามันคือการเอาทั้ง 3 ศาสตร์เนี่ยมารวมเข้าด้วยกัน แล้วก็ สามารถเข้าใจในทุกๆศาสตร์ได้ค่ะ ใช่ ก็คือเหมือนเราเป็น all rounder ทั้ง 3 ศาสตร์นั่นเองค่ะขวัญสอบติดรอบหนึ่งนะคะ ก็คือยื่น portfolio แล้วก็สัมเลยค่ะ ใช่ ส่วนการสัมก็อาจารย์ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ บางคำถามก็ challenge ค่ะ บางคำถามก็ตกใจเหมือนกัน แต่ว่าก็โดยรวมก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ตอนนั้น interview กับกรรมการ 2 คนค่ะ อาจารย์ถามรวมๆประมาณ 5 คำถามค่ะ บางคำถามก็ลึกนะคะ มันจะแบบว่าค่อนข้างเกี่ยวกับตัวเราซะส่วนมากค่ะ อาจจะมีแบบว่าเรื่องการเมืองกับเศรษฐศาสตร์บ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ว่านี่โมว่าเตรียมตัวมาก่อนก็ดีค่ะ เพราะอาจารย์ก็แอบถามโหดในบางคำถามเหมือนกันค่ะ อาจารย์เหมือนให้คิดแบบว่าเกี่ยวกับ soft power ค่ะ ว่าถ้าเราเป็นแบบว่า politician อะไรเงี้ยค่ะ เราจะแบบทำอะไรเพื่อพัฒนาประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะตอนแรกเรา mention ถึง agricultural ไปด้วยสำหรับขวัญนะคะ tips เล็กๆน้อยๆก็คงเป็นการ prepare มาก่อนค่ะว่าเราควรที่จะรู้แบบ basic เกี่ยวกับคณะก่อน ลองติดตามข่าวช่วงนี้ดูค่ะว่ามันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มาเรียนกับ TUTORRUS นะคะ แบบพี่แน็กแบบว่ารวมทุกอย่างทุกศาสตร์มาให้รวมกันทั้งสามศาสตร์เลย ไม่ต้องกังวลเลยเลยค่ะ ขอให้ทุกคนสอบติดนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย